งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่าง,งานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศสัก์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516ให้สิทธิ์ถึงฟังด้วยแรงหวังแรงศรัทธาเหนื่อยกายและใจทว่า Pensuk you took na เรื่องแบบสมยญาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอลวงแห่ง สุดว่าตนได้ทำอะไรด้วยศักจะที่ฉันปฏิญานให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงหยุดมัน ผมความดีตลอดไปฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมญาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอ Khara Chakar Thi Di. Mop ศักดสิทธิ์ที่ฉันปติยาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงด้วยศัจดิ์ที่ฉันปติยาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงทดแทนคุณให้ Hollow.